สมศรีกิ๋นข้าวแล้วมาจัดโต๊ะเจ้า วันนี้จะมี 10 คนเนาะ มีสมศรีสามี แล้วก็น้องสาวกับผัวกับลูกสองคน แล้วก็ลูกบ่าวสมศรี แล้วก็แฟนมัน ทั้งหมด 10 คนเจ้า โต๊ะมันบ่ปอ ก็เลยต้องขยายโต๊ะออก เมืองไทยมีขายหรือเปล่าโต๊ะแบบนี้ อยากจะมีสักชุดหนึ่งไว้ในบ้านเนาะ สามารถเอาออกมาได้เนี่ย เห็นไหม อย่างตี้ป้อเฒ่าสมศรีเอาออก แม่ย่าก็บ่สบาย ลูกเยียะกิ๋นติ๊กๆ สมศรีก็จวนไปกิ๋นข้าวร้านอาหาร เปิ้นก็บ่ไป ก็บ่ฮู้จะเยียะจะใด ต๋ามใจ๋ คนเฒ่านี่ลึกน่ะเนาะ <laughs> ว่าคนเฒ่าตี้ไหนก็ลึกเหมือนกั๋นเนาะ แกเตรียมอาหารไว้แล้วแหละ อีเต๊อะ แกบ่ไป แต่แกบ่สบายอะ หน้ามืดอะหยังสักอย่างนี่แหละ อันนี้สมศรีก็จ้วยป้อเฒ่า จัดตงจัดโต๊ะเจ้า 10 คนเนาะวันเนี้ย สองตั๋วก็วิ่งอยู่ปื้นโต๊ะ <laughs> จัดโต๊ะจัดหยังหื้อมันเรียบร้อย เดี๋ยวสมศรีจะไปแอ่วตังนอกเนาะ ก็ตอนแรกแม่เฒ่าจะไปตวย บอกหื้อแกว่าบ่ต้องไปละ แกบ่สบาย หื้อแกอยู่บ้าน ทำกับข้าวก็บอกว่าบ่ต้องทำ เดี๋ยวสมศรีมาทำเองก็ได้ มาบอกหื้อสมศรี เดี๋ยวสมศรีจะทำเอง แกบอกบ่เป๋นหยัง แกจะหื้อป้อเฒ่าเยียะ ตอนแรกว่าจะบ่ไปแอ่วละ จะทำเองกับข้าว แกก็บ่หื้อทำ แกก็ คนเฒ่ามันตึงลึกนะ บ่ว่าคนเฒ่าตี้ไหน <laughs> ว่าหื้อก็บ่ฟัง แกเมาหัวอะหยังสักอย่างนี่แหละ จนคนฝรั่งเนาะ ทำสบายแต๊ๆ ทำเป๋นนักแต๊ๆ นะ ถึงจะไปหาหมอ ถ้าเป๋นนักแกบ่จะไปหาหมอ จัดจงจัดจาน จัดตงจัดโต๊ะ สมศรีบอกหื้อแกไปพักผ่อนไปนั่ง เดี๋ยวสมศรีจะทำเอง แกก็บ่ยอม แม่เฒ่าสมศรีน่ะต้องเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ ในหยังก็ต้องเป๊ะทุกอย่าง นี่แหละเจ้า สมศรีก็ทำ จัดตงจัดโต๊ะหื้อมันเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาทัวร์รอบบ้านนะเจ้า เดี๋ยวจะพาทัวร์บนบ้านนะคะ เดี๋ยวจัดโต๊ะแล้วก่อนเนาะ จาคอบมาจ้วย อาบน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวปากั๋นไปแอ่ว ไปแอ่วก็คือแม่เฒ่าบ่ไป ป้อเฒ่าบ่หื้อไปละ หื้ออยู่บ้าน สมศรีก็ไปกับเด็กๆ ไปกับลูกๆ หลาน น้องสาว จวนไปกิ๋นร้านอาหารก็บ่ไปสักคน บอกหื้อแม่ย่าว่าจะปาไปกิ๋นร้านอาหาร แม่ย่าเปิ้น ลูกสาวเปิ้นไป ลูกสาวเปิ้นมีลูกเนาะ เปิ้นอยากเอาละอ่อนไป แกดูแม่ย่า แม่ย่ากำสบาย Mom do not have to go if she's sick.
No, no, she not go with us, I think.
Yeah. She can sleep. Relax. Don't worry about us.
No stress. No, no.
จัดโต๊ะเสร็จแล้ว สมศรีก็จะพาทัวร์รอบบ้านเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนเจ้า แม่ย่าไปนอนแล้ว อันนี้คือเปียโน แม่ย่าเป็นคนชอบเล่นเปียโนมาก แม่ย่าเป็นครูเนาะ แกก็เป็นคนชอบเล่นเปียโน แกจะเล่นตลอด อันนี้ก็ห้องรับแขกละเจ้า อันปู้นเป็นห้องตี้สมศรีนอนกับสามีเนาะ สมศรีนอนข้างล่าง คุณสามีนอนบนเตียง สมศรีชอบจะอี้เนาะ เดี๋ยวคนจะถามว่ายังนอนด้วยกัน สมศรีชอบจะอี้เนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องตี้คุณสามีเดินไปปู้นเป็นห้องแม่ย่ากับ ขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวรีวิวข้างบนให้ดู อยู่ตรงนั้นรอแม่ลูก ขึ้นบันไดมา ไม่มีใครอยู่นะคะ บนบ้าน นี่ค่ะบนบ้าน คุณแม่ย่าเป็นคนที่ชอบ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว หมาให้ <laughs> อันนี้ร้านจันสอง อันนี้ก็บ้านเจ้านะคะ บ้านของคนเจ้าอยู่ บ้านพ่อปูนั่นแหละ บ้านแม่ย่านั่นแหละ แต่แกจะคนเจ้าอยู่ เห็นไหม วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ อากาศหนาวๆ เนาะ รีวิวบนบ้าน แม่ย่าบ่สบาย บ่สามารถไปห้องปู้นได้นะเจ้า นี่เจ้าบนบ้าน บ้านฝรั่งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บันไดขึ้นมา จะมีแหมห้อง ห้องนี้ เราจะให้ดูนะ ห้องแม่ย่าเป็นคนชอบวาดรูปภาพ เพราะว่าแม่ย่าเป็นครูนะ แม่ย่าเป็นครูก็เลยชอบวาด โอ้โห แกทำตี้นอนไว้หื้อหลานบ่าว เดี๋ยวลูกบ่าวสมศรี ลูกบ่าวจะมาตอนบ่ายๆ นะ ตอนเนี้ยนะ ตอนเที่ยงนะ แกก็ทำไว้ตี้นอนไว้หื้อเรียบร้อย <laughs> ปูตี้นอนไว้หื้อหลานบ่าว เดี๋ยวจะให้ดูจาคอบตอนเล็กๆ นะคะ นี่ค่ะจาคอบ นี่เจ้าจาคอบ จาคอบตอนเป็นหนุ่ม ตอนเป็นละอ่อนเกิดใหม่ <laughs> นี่ มันแม่ญิงมาครับนี่ ครับนี่มันแม่ญิงเนาะ จาคอบนะเนี่ย จาคอบนะคะ จาคอบ มีรูปเยอะแยะ แม่ย่าก็ชอบเก็บ เดี๋ยวนี้มีเหลนมีหลานแล้วเนาะ แกก็เก็บรูปหลานเรา เห็นไหม แม่ย่าก็ชอบเก็บ รีวิวบ้าน มีห้องหนึ่งบนบ้าน อันนั้นคือวิวหลังบ้าน ปุ้นเจ้า เดี๋ยวสมศรีกับสามีจะไปแอ่วข้างนอก แล้วแม่ย่าก็บ่ได้ไปเพราะแกบ่สบาย นี่แหละ จวนไปกิ๋นข้าวตังนอกแกก็บ่ไป มันอยากให้แกทำกับข้าว บอกฉันจะเป็นคนจ่ายเงินเอง แกก็บ่เอา แกทำกับข้าวไว้แล้ว เพราะว่าลูกสาวแกบ่ไป ลูกสาวแกจะมากิ๋นข้าวบ้าน ก็บอกให้ลูกสาวแล้ว น้องสาวนั่นแหละ น้องสาวแกบ่ไป อีหมูไห้ ฮัลโหล You cry เหรอลูก Mom not go anywhere. What now?
No, nothing.
Mom okay?
No, she is.
บรรยากาศในบ้านก่อนที่สมศรีจะไปเที่ยว เดี๋ยวมาดูกั๋นเด้อเจ้า เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้นะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ